เปิดต้นตอปัญหาของน้องคอปเตอร์และค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกที่มีดราม่าไม่หยุดไม่หย่อนเป็นเพราะอะไรทำไมยังต้องสาดกันไปกันมาหรือต้องพูดถึงกันไปกันมาแบบนี้เรียกได้ว่าไม่จบจริงๆสักทีต่างฝ่ายต่างที่จะบอกว่าจบนะแยกย้ายทำงานจบนะแยกย้ายทำงานแต่มันก็ไม่จบสักทีค่ะใครล่ะเป็นต้นตอใครล่ะเป็นต้นเรื่องซึ่งนะคะเราก็ได้เห็นว่าวันนี้ก็เกิดประเด็นดราม่าอีกแล้วนะคะสำหรับน้องคอปเตอร์คุณย่าแล้วก็ทางค่ายโตเกียวมิวสิกนะคะที่ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่ว่าทางค่ายอยากมาพูดทุกวันแต่มันมีแฟนคลับ เอฟ ซี เนาะที่เขาก็แบบว่าหวังดีนั่นแหละพอเจอเออคนที่มาสาเสียเทเสียสัตว์โคลนให้กับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเข้าไปถามความจริงนะคะว่าความจริงคืออะไรยังไงแล้วล่าสุดดราม่าเรื่องอะไรเรื่องใหม่เรื่องใหม่น้องคอปเตอร์ซึ่งเราได้เห็นพี่หนุ่มออกมาไลฟ์พร้อมโทรหาคุณย่านะคะกลางไลฟ์สดเลยคุณย่าเองก็ออกมาโพสต์เช่นกันคือยังไงเราจะหยุดตรงนี้ได้สักทีอะแต่ก่อนที่เราจะมาพูดถึงว่าปมต้นตอปัญหาดราม่าเกิดจากอะไรนะคะเรามาฟังพี่หนุ่มสักหน่อยแล้วกันเนาะแล้วก็ฟังตอนที่ช่วงโทรหาคุณย่านะคะ
เออ ผมจะพูดเรื่องนี้นะ
ค่ะ
นี่
เรื่องใหม่
เรื่องนี้
ค่ะ
นะครับผมจะพูดเรื่องนี้เออเรื่องไม้นะครับอันนี้คือไม้น้องคอปเตอร์
ค่ะ
นะอันนี้คือไม้ของน้องอืมแล้วคุณมาดูกันว่านะกรุณาแหกหูแหกตาดูด้วยอีดอกไข่เน่า
อุ๊ย
เออ
ก็คือช่องต่อต่อ
ฝากไปถึงอ่าติ้งเลยคนที่ส่งข่าวให้อีดอกไข่เน่าเลยเด้อนะนะบ่พูดจริงก็จะเสือกกระโหลกว่าไรแล้วก็จะพยายามปั้นไหลเราบอกว่าเราหยุดพูดเราหยุดพูดถึงแล้วแต่คุณไม่หยุดเอง
ค่ะ
แล้วก็ยังมาพาดพิงอยู่ฝั่งนี้ยังพาดพิงบ่เศร้าบ่จบบ่สิ้นเออนะแล้วถ้ามันไม่มีคนไปส่งข่าวแล้วเขาจะรู้ได้ไงเรื่องนี้ขอถามเนี่ยเออนะถ้าไม่มีคนส่งข่าวแล้วเขาจะรู้ได้ยังไงเออคำถามง่ายๆนะครับ
ตอนนี้กำลังกดโทรหาคุณย่านะคะ
ไปตัวเนี้ยนุ่มเตรียมให้ญาแต่แต่อ่าน้องสิออกแล้วถูกบอย่ารับรู้แล้ว
จ้ะ
อ่าวันที่ผมบอกให้ญามารับญากับบ่ได้ว่าถูกบอ
จ้ะ
เออแล้วมันมีคนไปส่งข่าวให้ช่องอีดอกไข่เน่าน่ะบอกว่าทางเนี้ยไม่คืนไมค์ให้น้อง
โอ้ยก็มาสูญหลายเห็นกันแล้วเดี๋ยวเนาะ
เห็นไหม
อืม
คือคือผมเนี่ยอยากให้ให้ทุกคนรู้เลยว่าคนที่ส่งข่าวนะกลายเป็นว่าไม่จบไม่สิ้นที่นี่กลายเป็นว่ายังมาแซงผมอีกทั้งทั้งที่ผมกับคุณย่านี่ตกลงกันแล้ว
โอ้ ยไม่ขนาดจะบอกว่าสิไปเอาคนมาในอยู่กับไหนที่ไปเอาไหน
อืม อืม
ไปไปไม่ได้เบาอีหยังยังไม่ที่ไม่ได้เบาอีหยังตั้งเป็นอย่างขึ้นไปเบาอีหยังไม่ว่าแก
อืม นั่นแหละ
โอ้ย
คือคือคือผมถึงบอกไงว่าเอ้าเราก็บอกว่าเราเราต่างจบแล้วไม่ใช่หรอแล้วทำไมต้องมาพูดอีกไอ้เรื่องไม่เนี่ยไม่มีใครกล้าใช้หรอก
เลยเลยเลยไปว่าต้องเจ้าแล้วผมสิไปเบาให้นี่
นะ เออ
ข่อยคุยกันรู้เรื่องแล้ว
ค่ะ
แต่จังหวะที่แต่ที่เนี่ยไปโพสต์มาอ่าค่ายใหญ่ค่ายโตระดับระดับปัตตภีไม่ยอมคืนไหมให้น้องคืนเอาเถอะเนาะไม่นี่คอยเตรียมมาให้ถ้าโดนแล้วเป็นหยังอีหยังเป็นหยังที่ต้องไปบอกบอกจังสี่แล้วไปโพสต์โพสต์ในข้างที่เสียหายเข้าใจว่าอีหยังแต่ว่าทำไมอ่ะผมเตรียมไว้ให้แล้วนี่ เออ
เดี๋ยวมันที่หลอกกันทำไปมากแล้วก็มันเบี้ยนกันอยู่นั่นนี่เอ้ยโอ้ยกิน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 นี่มาล่ำนี่มันแก่ที่มันลง
อืม ค่ะ
จะแคบแล้วเนาะ
ชีวิตเออมันแก่แก่ที่กับเป็นมาก่อน
แล้วแล้วตอนเนี้ยคือ แล้วตอนเนี้ยคือคือถ้าทำอย่างเงี้ยเอ้าผู้ผมก็อุตส่าห์แบบทุกอย่างก็จบเป็นเรื่องแล้วเนาะ
มันเครียดมันเครียดกับเราที่ว่าไว้ไล่กับว่าเคลียร์กันทุกอย่างแล้วปกติก็เคลียร์ให้ขึ้นกันแต่เบาที่มาขึ้นนี่
แมน ย่าก็พูดแล้ว
ครับ
ถ้าเป็นข่อยก็เบาที่
ครับ นี่แหละแล้วทีนี้ตื่นเช้ามาผมน่ะไม่ได้สลอไปหาเบิ่งดอกแต่ว่าพี่พี่ เอฟซีแคปมาว่าเอ้าทำไมเขาว่าอย่างนี้พี่หนุ่มทำไมไม่ได้เอาไมค์คืนเขาหรอเอ้าว่าขึ้นเนี่ยเขาแจ้งงานไปเป็นอาทิตย์แล้ว
มันติดติด เจ้าแค่ไปเบิ่งที่ข่อยไปตอบคอมเมนต์เดี๋ยวเจ้าแค่ไปเบิ่งที่ข่อยไปตอบคอมเมนต์มาอ่าก็เลยคุณแจ้งว่า
ช่องอันชั่นนั่นแหละช่องอีน่าอันชั่นนั่นแหละแม่ในติ๊กต็อกนั่นแหละ
โอ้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 
อืม นะเพราะว่าอย่างไอ้ไม้เนี่ยเราเตรียมมาให้ตั้งนานแต่ว่าญาติก็ไม่ได้ว่างมาเอาแล้วทางนี้ก็
แม่
ย่าก็มีงานทุกวันเนาะกับน้องอะเนาะ
เวลามันอาจจะสวนกันอยู่
เวลามันก็ตรงกัน
เออ นะเพราะว่าอย่างบัดที่สุดท้ายย่างผมบอกกันมาว่าผมมันก็จบเป็นเป้ายุหันละเอ้า
อืม
ก็จบไปแล้วนี่ฮะเนี่ย
จบแล้วพี่น้องต้องใจนะเจอเด้อ
ก็จึงว่าอย่าพยายามแบบปั่นหาเข้าใจอยู่เขาเจ้าหาเงินเนี่ยแต่ว่าเขาปั่นอย่างเงี้ยสุดท้ายน้องก็โดนด่าอยู่ดีอ่ะนึกออกป่ะครับ
อืม
แมน
อืมแมนแมนค่ะ
แม่นว่าข่อยไปที่ไหนต้องมาเป็นด้านกันที่
เออ นั่นแหละผมก็อุตส่าห์ว่าเออง่ายก็เห็นแต่ว่าเออเงินเนี่ยเพิ่นจ่ายหมดแล้วว่าเพิ่นมือเคลียร์แล้วว่าบัญชีเขามือเคลียร์กันจบแล้วทีเนี้ยวันนี้มาเรื่องไม่วันนี้ก็เลยว่า
เพราะว่ามีแฟนคลับสองฝั่ง
เรื่องไม่นี่แม่อย่าลืมนะว่ามีแค่ เอฟ ซี ที่รู้ในเรื่องไม่ตรงเนี้ย เออถ้า เอฟ ซี เขาก็ไปส่งข่าวให้เขาแล้วเขาจะเอามาปั่นเรื่องนี้ได้ยังไงถูกไหมอ่ะ
เอา เอฟซีว่ากับเราไปนี่บอกว่าอันผู้ใหญ่บ้านเพิ่นงานเพิ่นไปงานอยู่เพิ่นต้องเพิ่นบ่ได้อยู่
ครับ
ปกติกับไปพูนไปบอกที่มันมา
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านเขาต้องไปงานทุกวัน
ครับ
ค่ะ
ไปนั่นไปเอาบ่ได้เพราะว่าเพิ่นบ่มีผู้อยู่
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าถ้าว่าเขาบอกที่เดิมนี่ไปกันบอกว่าไอ้นี่คันนี้ไอ้นี่ไปละลายน้องแต่กายถือมาที่ละละแต่ว่าเขาอยู่ที่ละ
อืม อืม
เรื่องว่าแต่กายถือมาเนี่ยอันนี้ผู้ใดรู้จักกันดี
อืมนั่นแหละ
แต่กายกับเอ็นี่กับข่อย
คือ คือคือเรื่องไม้ตัวเนี้ยก็คนที่รู้จักก็คือ เอฟ ซี ที่ที่เป็นคนซื้อให้อันนี้เข้าใจที่เนี่ยยูยูบอกขึ้นมาเนี่ยแล้วใครเนี่ยไปส่งข่าวเนี่ยมันมันปัญหาอยู่ซ้ำนี่เลยทำไมไปส่งข่าวแล้วไปปั่นให้แบบมันเกิดกระแสอย่างนี้อีก
จะง่ายแท้
เนี่ย
ค่ะ
ก็นั่นแหละยากอะผมก็ให้อยากให้พิจารณาดูว่ายูยูเอาบอลเราเห็นเองได้หมดเศร้าในวันนี้เราใส่หัวเลยว่าโอ้เรื่องหนึ่งกับมาเรื่องหนึ่งเรามาปากซื้อเด้ ผมนี่เห็นหน้าแล้วผมเกิดที่ตัวแล้วว่าอีหยังวะจบเรื่องหนึ่งยังมันยอดเรื่องหนึ่งอีก
เอาจังดีจะไม่จะดีเขาได้คอยหลับปกติพูดว่าเรื่องไม่ปกติบอกเรื่องไม่ต้องแบบนี้จะไม่ได้ตัวนี้แหละ
ครับ ครับ
ค่ะ
เรื่องไม่อ่าแม่แม่เอฟซีทุกท่านตอนนี้
ครับ
ที่ผ่านมาคือว่าติดงานเวลาไม่เหมาะเจาะกันจะไม่ก็คือใจพื้นที่หลักไปบ้างสิ
ครับ อืม ครับเพราะว่าคืออย่างนี้จริงๆนุ่มเด็กตรงกลางเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ผมน่ะเตรียมไว้ให้แล้วแต่ผมบ่มีเบื่อไอ้ตาซื้อถ้ามีเบื่อไอ้ตาก็อยากไอ้ตาแล้วครับเลยเออไอ้มาเอาในเด้อก็จบเป็นบ่ล่ะ
เออเดี๋ยวน้ำมันจังดิจังดิอันไม่นั่นตอนนี้คอยที่คอยกำลังติดมาบ้าน
ครับ
เรื่อง
ค่ะ
ประมาณสักเรื่องนี่คอยติดเขาไปเอาในเครื่องมา
อ่าแม่เขามาเอาน้ำนุ่มอยู่โรงละครเดี๋ยวนุ่มสิถือไปให้
โอเคโอเคต้องมาว่าประมาณคอยกำลังขึ้นจากจากห้องจะติดสาระพอดีแล้ว
จ้า อ๋อโอเค
มันตั้งดิ
ได้ครับแม่มาเอาน้ำนุ่มด่วน
โอเคนะน้องโอเคโอเคขอบคุณยังไง
จ้าครับครับแม่โอเคครับผมครับ
จ้าจ้า
คืออย่างนี้ค่ะเอาง่ายๆพี่น้อง เพิ่นกะบ่ได้ผิดใจยังกันค่ะพี่น้องแต่พอมันมี แฟนคลับ เอฟ ซี เนาะที่หวังดีมันมีแฟนคลับที่แบ่งแบ่งฝ่ายออกไปเนี่ยเขาก็พอมีเรื่องราวดราม่าหรือมันเป็นอะไรที่มากระทบกับศิลปินที่ชอบหรือว่าค่ายเพลงเนี่ยเขาก็จะส่งต่อให้ทางด้านผู้บริหารหรือพี่หนุ่มอะไรเงี้ยเขาดูซึ่งพอมันมาเห็นตรงนี้ปั๊บมันก็ต้องออกมาไลฟ์สดชี้แจงซึ่งถามว่าทางด้านค่ายเพลงเขาอยากออกมาพูดไหมเขาก็ไม่ได้อยากออกมาพูดแล้วนะคือเขาได้คุยกับคุณย่าแล้วแล้วทางฝั่งคุณย่ากับน้องคอปเตอร์เองก็ไม่ได้อยากออกมาพูดบ่อยๆนะเกี่ยวกับประเด็นดราม่าต่างๆแต่เมื่อเจอแบบว่าแฟนคลับที่หวังดีนี่แหละหวังดีส่งมาให้อย่างเงี้ยแล้วมันมีคนนะคะที่ปั่นป่วนตอนเนี้ยก็อ้างตัวว่าคนหนึ่งก็อ้างกลุ่มหนึ่งนะคะก็อ้างตัวว่า ทวงความยุติธรรมให้น้องอีกฝั่งหนึ่งก็อ้างว่า ไม่อยากให้ใครมาดราม่าโตเกียวมิวสิกซึ่งพอมันเป็นสร้างช่องมาเพื่อโจมตีกันแล้วนะคะมันมีทั้งสองทางอันนี้ไม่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 ได้ไม่ได้โทษทางใดทางเดียวนะคะเราเรามองทั้งสองทางคือตอนนี้มันมีประเภทนี้อยู่ซึ่งจริงอยู่ว่าฝั่งหนึ่งก็บอกว่ามาทวงความความยุติธรรมให้เด็กอีกฝั่งหนึ่งก็คือปกป้องค่ายเพลงไงแล้วเกิดกระแสโจมตีกันไปมาแล้วมันมีการเขาเรียกว่ามาติดตามในคราบแฟนคลับ เอฟ ซี ก็เลยได้ทราบว่าเนี่ยเรื่องราวมันมีอะไรบ้างแล้วเรื่องไมค์อย่างเงี้ยเห็นไหมผู้หลักผู้ใหญ่เขาคุยกันแล้วคือใดๆแล้วคุณย่าเองก็รับทราบพี่หนุ่มเองเขาก็คือเคลียร์กันแล้วแต่มันก็ยังจับมาเป็นประเด็นที่มามาทวงถามฉะนั้นแล้วพอมีการทวงเข้ามาปั๊บมีโพสต์ด่าสาเสียเทเสียอย่างนี้ปั๊บอ่ะ เขาก็ต้องชี้แจงคุณย่าเองพอได้ทราบข่าวนะคะคุณย่าก็ยังพูดเลยค่ะก็คือเรื่องไมค์ก็คือไม่ได้ คือกับทางแฟนคลับบ้านฮักตัวจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยนะคะแล้วก็ได้ออกมาโพสต์นั่นแหละพอได้รับสายจากพี่หนุ่มนะคะก็ออกมาโพสต์บอกว่าเรื่องไมค์ของน้องคอปเตอร์ตอนนี้ย่ากำลังเดินทางไปเอาไมค์กับพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเตรียมไว้ให้แล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเวลาทำงานของเราไม่ตรงกันจึงเกิดความเข้าใจผิดจึงอยากขอความร่วมมือจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ขอให้เป็นมิตรต่อกันนะคะ นี่ คือคือเอาจริงๆทุกคนนะคะก็มาคอมเมนต์บอกคุณย่าว่าคุณย่าควรโพสต์ก่อนคุณย่านู่นนี่นั่นคือใดๆแล้วคุณย่าเองแกก็ทำงานทุกวันเนาะแล้ว คือเอาง่ายผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่บ้านเราอะอายุเยอะอย่างเงี้ยเขาจะไม่เก่งโซเชียลนะดีนะคุณย่าของน้องเนี่ยคือไลฟ์สดพูดคุยแฟนคลับขายของเนี่ยได้เนี่ยคือสุดสุดยอดแล้วนะ อีหลีพี่น้องจากนั้นแล้วก็คือแบบ ตอนนี้คือแฟนคลับก็พร้อมที่จะเขาเรียกว่าพร้อมที่จะสนับสนุนช่องที่เขาเหมือนกับช่วยศิลปินอะแต่เรามองว่ามันไม่ได้ช่วยเลยนะคะมันช่วยกับมีเรื่องมีราวทุกวันมันทำให้ คนที่เป็นศิลปินเอ่ยหรือว่าคนที่อยู่ในส่วนนั้นเลยเขาแบบ ลำบากใจด้วยเนาะหรือว่าจะให้เขาถ่ายทอดสดให้ดูตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหรอคะ มันก็เป็นไปไม่ได้เขาก็เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกับเรามันก็ต้องมีเวลาส่วนตัวมีเวลาพักมีเวลาทำนู่นนี่นั่นจะให้มานั่งพูดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ให้รู้ว่าวันนี้เป็นมาอย่างไรมันก็เกินไปแล้วสำหรับ เพจหรือช่องต่างๆนะคะที่มีการโจมตีฝั่งโน้นฝั่งนี้นะแอดมินเองนะคะก็ไม่ได้เห็นด้วยแต่อย่างใดเพียงแต่ว่าอันไหนนะที่มันเป็นความจริงนั่นคือเขามาตีแผ่นะคะแต่ว่าอันไหนที่มันเกินไปก็อย่าอย่าพยายามสร้างหรือว่าอย่าพยายามให้มันเป็นเรื่องดราม่าเลยนะคะถ้าบอกว่ารักอยากทวงความยุติธรรมให้น้องจริงอ่ะควรที่จะเอามันสร้างสรรค์กว่านี้หน่อยนะคะซึ่งเราก็เห็นมาตั้งแต่เริ่มแรกแล้วล่ะเห็นเห็นมาตลอดเลยมันขึ้นอยู่กับการจัดการด้วยแล้วก็ถามว่าการจัดการค่อนข้างเป็นไปได้ยากเพราะตอนนี้โซเชียลมาแรง ใครจะเอาสื่อโซเชียลมีเดียที่อยู่ในมือเนี่ยใครมีอินเทอร์เน็ตเนาะใครมีช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆที่สามารถเผยแผ่ได้เนี่ยก็ทำได้หมดเลยอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมยากเห็นไหมล่าสุดเพจดังก็ได้ออกมาแฉอยู่ว่าขนาดเพจนะคะของ ผู้ผู้ผู้ ผู้เขาเรียกว่าผู้บริหารสูงสุดของตำรวจไซเบอร์เนาะก็คือยังโดนปลอม Facebook เลยเอาคิดดูนะคะใดๆแล้วก็ไม่มีอะไรเลยเพียงแต่ว่าปมต้นเหตุปมที่ทำให้เกิดดราม่าเนี่ยมันเกิดมาจากแพลตฟอร์มนะคะที่มีช่องเอยหรือว่าเพจเอยเนี่ยรอโจมตีอีกฝั่งซึ่งก็เป็นการไปหาข้อมูลนะคะเพื่อเป็นข้อมูลจริงไม่จริงบ้างแล้วก็เอามาสาดเสียเทเสียให้กับอีกฝั่งเรามองว่าเหมือนกับเป็นเงาดำในมุมมืดมือที่สามยังไงก็ไม่รู้เนาะที่ทำให้ ทางด้านค่ายแล้วก็น้องเนี่ยแตกกันเนี่ยนี่เรามองเรามองในมุมของเรานะคะซึ่งเราแฟนคลับ เอฟ ซี ที่รักน้องจริงๆหรือว่ารักค่ายโตเกียวมิวสิกจริงๆเนี่ยเราควรที่จะชั่งน้ำหนักแล้วก็ชั่งใจนิดนึงนะคะก่อนที่จะดราม่ากันซึ่งถ้าเรามองในมุมความเข้าใจทั้งสองฝั่งเราก็จะทราบว่าไม่มีอะไรเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินพอได้เห็นพี่หนุ่มแล้วก็ก็ก็เลยพอทราบปมแล้วว่าปมเนี่ยมันเกิดจากตรงนี้แหละมันถึงกลายเป็นดราม่าอยู่ทุกวันนี้ซึ่งทุกคนก็เห็นได้ว่าเขาต่างแยกย้ายที่จะไปทำมาหากินน้องก็กับคุณย่าเองก็ไปทางหมอลำแล้วก็ไปได้ดีนะคะไปได้สวยไม่อยากจะให้เขามาหยุดเรื่องดรามาหยุดเพราะเรื่องดราม่านะคะอยากให้น้องไปได้แบบว่าเต็มที่กับทุกๆงานค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะฝากหน่อยละกันอย่าไปหูเบาเชื่ออะไรมากฉะนั้นเราติดตามเนี่ยเพจเขาที่เขา ลงผลงานอะไรดีกว่าเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ